เราก็กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ได้ว่าเราเกิดมาจากภพใดชาติใด มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงของสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในหัวใจของสัตว์แล้ว <coughs> สัตว์แต่ละรายละรายนี้ ไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งการเกิดแก่เจ็บตายของตนในภพน้อยภพใหญ่ มีมาตลอดอย่างนี้และจะเป็นไปตลอด ไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายเช่นเดียวกัน เราก็ไปแบบซุงทั้งท่อนไหลไปตามน้ำอย่างนั้นเพราะกิเลสเป็นกระแสน้ำพัดผันเราคือขอนซุงให้เป็นไปตามอำนาจของมัน ไหลไปเรื่อยๆไม่มีฝั่งมีฝามีเขตมีดานสำหรับขอนซุงลอยน้ำนี่จิตใจของเราที่ลอยไปตามกิเลสตัณหาประเภทต่างๆซึ่งพาฉุดพาลากเรามานานแล้วเราก็จะลอยไปตามนั้นตลอดไป แบบไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายเหมือนกันถ้าเราไม่สาพยายามฝ่าฝืนต้านทานมันด้วยการสร้างความดี คือการสร้างความดีมีมากน้อยนี่คือเขตคือแดนคือฝั่งคือฝาหดจ้นเข้ามาเช่นเราจะเกิดจะตายจำนวนเท่าไหร่ คนมีคุณงามความดีย่อมมีเขตมีดานหดย่นภพชาติของตนเข้ามาโดยลำดับพร้อมกับการสร้างความดีเป็นลำดับภพชาติจะหดเข้ามาหดเข้ามาเช่นเราเกิดในเวลานี้เราก็ไม่ทราบว่าเราเกิดมาจากภพใดแดนใดเกิดมากี่ภพกี่ชาติเราก็ไม่ทราบทีนี้เมื่อคุณงามความดีมีธรรมสัมประจักษ์ใจเข้าไปโดยลำดับแล้วย่อมทราบได้ ในความเป็นมาของตนและท่านดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกพระพุทธเจ้าของเราระลึกชาติย้อนหลังได้ไม่มีประมาณนั่นสัตว์ทั้งหลายระลึกชาติมาได้ไม่มีประมาณแต่การเกิดตายก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณเช่นเดียวกันเป็นแต่เพียงว่าตนระลึกชาติมาได้เท่านั้นทีนี้พอตรัสรู้ปึงขึ้นมาเท่านั้นแล้วอันดับที่สองคือจตุปาตญาณ เมื่อปฐมญาณทรงระลึกปุเพนิวาสระลึกชาติของพระองค์ได้ตลอดทั่วถึงอันดับที่สองทรงพิจารณาดูจตุ ความเกิดความตายของสัตว์ทั้งหลายในโลกธาตุนี้หาประมาณไม่ได้ มากต่อมากไม่มีอะไรเกินความเกิดตายของจิตวิญญาณของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏจักรนี้ และอันดับที่สาม ซึ่งเกิดจากการพิจารณาถึงเรื่องความเกิดความตายนี้มันเป็นมาจากไหน สัตว์ทั้งหลายจึงเกิดแล้วตายเล่าไม่มีวันเบื่อหน่ายอิ่มพอไม่มีเขตมีแดนอะไรเป็นต้นเหตุให้พาเกิดพาตายนี้ตลอดไปจนไม่มีเขตมีแดนอย่างนี้จึงพิจารณาเข้าไป หาต้นเหตุของมัน <coughs> ต้นเหตุของมันจริงๆท่านก็แสดงไว้ว่าอวิชชาปัจจยาคือปัจจัยการเมื่อค้นเข้าไปค้นเข้าไปเรียกว่าแกะรอยแห่งตัวพาเกิดพาตายได้แก่จิตวิญญาณซึ่งมีอวิชชาตัวเชื้อแห่งภพฝังอยู่ภายในใจนั้นแล้วพิจารณาแกะรอยเข้าไปด้วยภาคปฏิบัติตั้งแต่ศีลแต่สมาธิคุณงามความดีทุกประเภทเป็นการแกะรอยแห่งภพชาติของตนเมื่อมีความรู้มากเข้าไปมากเข้าไปมีบารมีมากเข้าไปการตามรอยแกะรอยของภพชาติของตนก็ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป จนกระถึงอวิชชาปัจจยาสังขารา ดังพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมขึ้นในปัจฉิมยามจวนสว่าง เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมานั่นคือพระองค์ตาม รอยแห่ง จิตวิญญาณที่มีอวิชชาตัวพาให้เกิดให้ตายถึงตัวของมัน แล้วสังหารก็ลงในเวลานั้นขาดสะบั้นไปเลยเรียกว่าตรัสรู้ธรรมนี่คือสังหารกิเลสตัวพาให้เกิดให้ตาย ในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีประมาณได้ขาดสะบั้นลงแล้วในคืนวันเดือนหกเพ็ญนี่คือตามร่องรอยแห่งพระตัวพาเกิดพาตาย จากนั้นมาก็มาประกาศธรรมสอนโลกเรื่อยมา จนสัตว์โลกทั้งหลายได้ยินได้ฟังตามพระพุทธเจ้าก็บรรลุธรรมตาม ลำดับลำดามาจนกระทั่งถึงวันนี้นี่ละตัวพาให้เกิดให้กายคือจิตวิญญาณดวงนี้มันมีเชื้อคืออวิชชาฝังอยู่ภายในจิตไม่มีใครจะสามารถรู้ได้ในสามแดนโลกธาตุนี้จะไปเรียนวิชาแขนงใด ในประเทศใดก็ตามไม่มีทางที่จะรู้ได้ ในหลักธรรมชาติที่ ให้พาสัตว์เกิดสัตว์ตายนี้นอกจากวิชาธรรมคือจิตภาวนานี้เท่านั้น มีจิตภาวนานี้อย่างเดียวที่ตามร่องรอยที่ถูกต้องดังที่กล่าวมาแล้วเบื้องต้น ตั้งแต่ขั้นเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้